สวัสดีค่ะ ภาพพรหมญาณอ่านไพ่ทำนายดวงค่ะ วันนี้แม่หมอจะมาอ่านไพ่ทำนายดวงในหัวข้อ ใครกำลังกระวนกระวายใจเกี่ยวกับคุณ เขาเป็นใคร เขากระวนกระวายใจเกี่ยวกับคุณในตอนนี้ วุ่นวายใจ กระวนกระวายใจ เขาเป็นใคร เขาคิดอย่างไร เขาจะทำอย่างไรกับคุณ เรามาดูพลังงานตัวเขา คนที่เขากำลังกระวนกระวายใจเกี่ยวกับคุณ วุ่นวายใจด้วยด้วยพลังงานตัวเขา จองจำ กระวนกระวายใจเกี่ยวกับคุณ เหมือนตัวเขาเองถูกจองจำ ถูกกีดขวางขวางกั้น เหมือนเขาต้องการเดินทางมาหาคุณ ติดต่อมาหาคุณ พูดคุยกับคุณ อยากอยู่กับคุณ แต่เขาถูกจองจำ ถูกกีดขวาง หรือรักระหว่างคุณกับเขาถูกกีดขวางขวางกั้น ทำให้เขากระวนกระวายใจเกี่ยวกับคุณ เพราะเขาถูกจองจำอะ กีดขวาง หรือมี ความอึดอัดนะ กระวนกระวายใจ เขาทำอะไรไม่ได้ เหมือนถูกขวางกั้น กีดขวาง ความอึดอัด ความวุ่นวายใจ กระวนกระวายใจมาก แอบรัก แอบชอบคุณ มีคนแอบรักคุณ ทำงานด้วยกัน เรียนด้วยกัน รับขวัญน่ะ เหมือนคุณไม่สนใจเขา แล้วก็ถูกกีดขวาง เหมือนเขาถูกจองจำไว้ อึดอัดอยู่ในใจ กระวนกระวายใจ ยื่นมือเข้ามาช่วย เหมือนเขาหวังว่าจะมีทางออกได้ มีทางออกยื่นมือเข้ามาช่วย ว่าคุณจะรับรักเขา ดูเขากระวนกระวายใจ ดูพลังงานตัวเขาเนี่ย ดูเขาต้องการความรักจากคุณ ให้คุณรักเขา ความเข้าใจจากคุณนะ เขาต้องการความรัก คนรัก คนเข้าใจ เขาจะทำอย่างไร กระวนกระวายใจ อึดอัดใจ อยู่นิ่งๆ เงียบๆ อืม มนต์ดำ ความซับซ้อน ปัญหาซับซ้อน อยู่ในความมืด ความอึดอัด แต่เขาจะทำทุกวิถีทางนะ ที่จะออกจากปัญหาให้ความรักนี้สมหวัง ระยะทาง คุณกับเขาแตกต่างกัน ไกลกันห่างกัน และนี่ก็ย้ำซ้ำ มีสิ่งขวางกัน กั้นขวางระหว่างคุณกับเขา แต่เป็นอยู่ในใจนะ คิดนิ่งอยู่ในใจ ทุกอย่างยังไม่ได้ดังที่คิดที่ต้องการ อยู่ใกล้ก็เหมือนอยู่ไกล กระวนกระวายใจ เพราะเขา เขากระวนกระวายใจ เพราะเขาทำอะไรไม่ได้นะ อันนี้ก็ถูกจองจำ ก็นี่ก็ด้วยระยะทาง ยังมีสิ่งขวางกั้นแตกต่าง คุณกับเขาแตกต่างกัน แต่เขาหวังว่าจะมีทางออก ว่าจะสมหวัง ยื่นมือเข้ามาช่วย มีทางออก มีคนเข้ามาช่วยเหลือ ตอนนี้เขา อยู่ในความเศร้า หรือเขาต้องการมาดูแลคุณ ช่วยเหลือคุณ แล้วกระวนกระวายใจเป็นห่วงคุณ เขาต้องการมาดูแลคุณ แต่เขาอึดอัดทำอะไรไม่ได้ อันนี้ก็มนต์ดำ ความ เหมือนถูกควบคุมครอบงำด้วยอุปสรรคปัญหา แล้วแต่เขาจะทำอย่างไร จะเกิดอะไรขึ้น ถูกทำร้าย เงาของอุปสรรคปัญหา มีปัญหาที่ต้องแก้ไข เขาจะต้องแก้ไขเรื่องราวที่ผ่านมา เพื่อหาทางออกกระวนกระวายใจ หรือเขาเคยทำร้ายคุณนะ แต่เขาถูกจองจำ เขาทำอะไรไม่ได้นะ ถูกกีดขวางในเงาของปัญหา ถูกทำร้าย หรือเงาของปัญหาคอยติดตามเขาอยู่ กระวนกระวายใจเกี่ยวกับคุณเรื่องของคุณว่าคุณอยู่อย่างไรเป็นอย่างไร คิดถึงคุณเหมือนเนี่ยความ แล้วเขาจะทำอย่างไร ความขัดแย้ง เขาต้องการที่จะดูแลคุณ เพราะวันนี้รับขวัญคุณ แต่เขาอยู่นิ่งๆ อยากพูด อยากคุยมาดูแลคุณ ปรับความเข้าใจนะ เพราะใบนี้พูดถึงความวุ่นวายใจ ขัดแย้ง ความไม่เข้าใจกัน ง้อ ง้องอน กระวนกระวายใจ อยากพูด อยากคุย อยากบอกให้คุณรู้ว่าเขาเกิดอะไรขึ้นกับเขา เขาโทรหาคุณไม่ได้ มาหาคุณไม่ได้ ติดต่อไม่ได้ หรือเนี่ย เพราะเขาถูกจองจำ แล้วก็เขายังมองเห็น แล้วเขาจะทำอย่างไรอีก แต่เขาอยากพูดอยากคุย มาง้อคุณ คุณงอนเขาอยู่ เขาต้องการมาดูแลคุณ ช่วยเหลือคุณ เฝ้าดูแล นี่ก็ย้ำซ้ำ การดูแล ให้คุณดูแลเขา เขาต้องการดูแลคุณ ว่าคุณเคยดูแลเขา ช่วยเหลือเขา ทำให้เขากระวนกระวายใจเกี่ยวกับคุณ แต่เขาทำอะไรไม่ได้ เพราะถูกจองจำ ถูกกีดขวาง ที่เดิมไม่เหมือนเดิม คุณกับเขาไม่เหมือนเดิมแล้ว เขา เขาต้องการเหมือนเดิม เขารอคุณอยู่ที่เดิม ตอนนี้คุณกับเขาไกลกันห่างกัน หรืออยู่ใกล้ก็เหมือนอยู่ไกล ถูกกีดขวางขวางกัน รักที่นิ่งๆอยู่ในใจ ยังไม่แสดงออก เหมือนเขาก็แสดงออกไม่ได้นะ ถูกจองจำไว้ พูดก็คุณก็ไม่ได้ยินเสียงเขา จะบอกจะพูดจะคุยให้คุณรู้จะมาง้อนะมีการง้องอน กระวนกระวายใจ ตัวเขาอึดอัดวิตกกังวลมากมาย ปลูกสร้างต้นรักสร้างครอบครัว ดูเหมือนเขารักคุณนะ เนี่ยอยู่ใกล้คุณแล้วมีความสุข มีคุณต้องการปลูกต้นรักสร้างครอบครัวกับคุณ ปลูก ปลูกต้นรักรดน้ำพรวนดิน สองเรารู้กัน ด้วยคนที่คุณกับเขารู้กันสองคน ว่าเขาเป็นใคร ว่าเป็นเพราะอะไร ทำไมเขาถึงกระวนกระวายใจ คุณอยู่ในใจเขา เขากำลังคิดหาทางออกจากอย่างเข้าใจ ไกลห่างกัน แล้วเรามาดูพลังงานตัวเขา กระวนกระวายใจ เขาเป็นอย่างไร พลังงานตัวเขาอีก ตอนนี้ดูพลังงานตัวเขาเนี่ย ดูอึดอัด กระวนกระวายใจ เพราะเขา เขาต้องการพูดคุยกับคุณนะ แต่พูดไปแล้วก็การทะเลาะเบาะแว้งขัดแย้ง ยื่นมือเข้ามาช่วย แต่คุณอยู่ในใจเขานะ เขาต้องการที่จะดูแลคุณ คุณเฝ้าดูแลห่วงใยคุณ กระวนกระวายใจคุณ ว่าคุณเป็นอย่างไร สุขทุกข์ดีร้ายอย่างไร เขาเหมือนอยากดูแลคุณ หรืออีกด้านสลับกันให้คุณดูแล แต่เขาจะทำทุกวิถีทางนะ เพื่อที่จะออกจากอุปสรรคปัญหา เพราะเขารออยู่ที่เดิมอะ แต่ทุกอย่างไม่เหมือนเดิมแล้ว คุณกับเขาไม่เหมือนเดิมแล้วยังมีเงาของอุปสรรคปัญหาที่ต้องแก้ไขที่ต้องมาพูดคุยบอกให้คุณรู้ แล้วตัวเขาเป็นอย่างไรอีก คิดอย่างไรเขาจะทำอย่างไรกับคุณอีก พระนางสุรัตวดี ชีวิตเป็นสิ่งที่เขาปรารถนาและเขาจะทำให้ดีที่สุด แล้วเขาต้องทำได้ นำรักที่มั่นคง ถ้ามองความรักนี้ เหมือนต้องการสร้างครอบครัวที่มั่นคง มองเห็นอนาคตที่ชัดเจน เรื่องความรัก คนรักดูแลคุณ เขาต้องการดูแลคุณให้คุณดูแลเขา กระวนกระวายใจมีความสุขอยู่ใกล้คุณ ความสุข ความสงบ ความร่มเย็นร่มรื่น ความรักที่ดีมอบให้คุณ คุณมอบให้เขา นะ ความอึดอัดแต่เขาไม่รู้จะทำอย่างไร ไม่รู้จะไปทางซ้ายทางขวา ต้องการหาทางออกที่รวดเร็ว กระวนกระวายใจ คิดถึงเรื่องราวในอดีตที่ผ่านมาต้องการหาทางออก แต่ใบนี้ก็พูดถึงค่ะ เหมือนเขาถูกจับกุมคุมขังนะ แต่เป็นระยะชั่วคราว แล้วเขาจะหาทางออกได้ คิดออก ว่าจะทำอย่างไร แก้ไขอย่างไร เขากำลังอยู่ในความคิดการตัดสินใจ อึดอัด วิตกกังวล กระวนกระวายใจ แต่ด้วยสติพินิจพิจารณารอบคอบ แล้วเขาจะทำอย่างไร นี่ก็นิ่ง พินิจพิจารณา ท้าววิรูปักษ์อะ ทบทวน พินิจพิจารณาเพื่อหาทางออก หาทางแก้ไข ด้วยความสุขุมรอบคอบ ต้องวางแผนชีวิตก่อน แล้วรอเวลาที่เหมาะสม ในการคิดตัดสินใจ ให้ความรักนี้สมหวังเพราะชีวิตเป็นสิ่งที่เขาปรารถนาและจะทำให้ดีที่สุด มอบความรักที่ดีให้คุณ ว่าคุณมอบความรักที่ดีให้เขาต้องการอยู่ใกล้คุณอะ เดินทางมาหาติดต่อสื่อสารมาหาพระอรุณเทพบุตร การหมุนเวียนเปลี่ยนแปลงชีวิตไม่หยุดนิ่ง และเขาก็ไม่หยุดนิ่ง เขาจะทำทุกวิธีทางเพื่อหาทางทางออก จากอุปสรรคปัญหา กุมารทองต้องรอคอยนะ เป็นความรอคอย ความมั่นคง ความสุขสมหวังรออยู่ข้างหน้า แล้วก็ต้องนิ่งๆ รักด้วยความมั่นคง อีกใบ เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี พระพิฆเนศทรงหนู การเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงเริ่มต้น เปลี่ยนแปลงพัฒนาตัวเขาให้ความรักนี้สมหวัง กระวนกระวายใจเกี่ยวกับคุณ แต่เขาพัฒนาตัวเขา เรามาดูวันเดือนปีหมายเลขที่เกี่ยวข้องกับเขา หมายเลขหก หมายเลขสี่ หมายเลขแปด หมายเลขหก หมายเลขเจ็ด หมายเลขสิบเอ็ด หมายเลขหนึ่ง หรือไม่ก็เกิดปีชวด หรือไม่ก็เกิดปีจอ หรือไม่ก็เกิดปีมะเมีย หรือไม่ก็เกิดปีมะเสง หรือไม่ก็เกิดราศีกรกฎ หรือเกิดเดือนกรกฎาคม หรือไม่ก็เกิดราศีมีน หรือเกิดเดือนมีนาคม หรือไม่ก็เกิดวันศุกร์ กระวนกระวายใจ แต่เขาต้องนิ่ง คิดตรึกตรองใคร่ครวญค้นหาทางออก ด้วยความกระวนกระวายใจ แต่แต่เขามีพลังจิตที่เข้มแข็งพินิจพิจารณาให้รอบคอบในการคิดตัดสินใจเพื่อหาทางออก นำรักที่ดีมาให้คุณ อยู่ใกล้คุณ การเริ่มต้นใหม่เดินทางติดต่อมาหา แต่เขาก็เปลี่ยนแปลงนะ ปรับปรุงตัวเขาเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงอะ แล้วไปในทางที่ดีความสุขสมหวังรออยู่พลังงานของคุณเป็นอย่างไร มีคนที่เขา กำลังกระวนกระวายใจเกี่ยวกับคุณ เรื่องของคุณคิดถึงว่าคุณเป็นอย่างไร คุณอยู่อย่างไรอะ กระวนกระวายใจเกี่ยวกับคุณ คุณใจดีใจกว้าง พระแม่คงคา มีความใครอยู่ใกล้แล้วมีความสุข มองการไกล แม่หมอขออภัยเสียงฝนตก ฝนริน ฝนตก เทพจันทร์ แล้วตัวคุณเอง เทพจันทร์ความวิตกกังวล ต้องเลือกต้องตัดสินใจ ความสุข คุณจะพบกับความสุขตกหลุมรัก หรือคุณก็รักเขา ห้องว่างแห่งความรัก ความสุขความสมหวังเกิดขึ้นกับคุณ คุณมีเป้าหมายในชีวิต สำเร็จสมหวังรออยู่ข้างหน้าได้ดังที่คุณคิด คุณต้องการ คุณปรารถนา เกิดขึ้นกับคุณ มีเป้าหมายอะ ความสมหวังรอคุณอยู่ เพราะใบนี้พูดถึงเป้าหมาย ขงเบ้ง เฉลียวฉลาด ความสำเร็จสมหวัง ลูกแก้ว แล้วคุณมีพละกำลังที่จะก้าวไปถึงเป้าหมายที่คุณคิดคุณวางแผนไว้ แล้วความรักคุณเจอคนรักที่ใช่ คุณจะพร้อมจะแต่งงานอยู่กินไปจนแก่จนเฒ่าไปด้วยกัน ถ้ายังไม่เจอคุณก็รอคอยได้ และเจอแล้วคุณก็รอคอยเขาได้ แล้วคุณกำลังอยู่ในห้วงแห่งความรัก ตกหลุมรักนะ เทพศุกร์ ดูหล่อดูสวยมีเสน่ห์ ความสุขความสมหวังเกิดขึ้นกับคุณ สรุป พระลักษมี โชคลาภ ทรัพย์สินเงินทอง ความสุขความอุดมสมบูรณ์ในชีวิตในทุกด้านเกิดขึ้นกับคุณ สมหวังดังที่คุณคิดคุณปรารถนา โดยเฉพาะคุณเป็นผู้หญิง แล้วคุณเป็นผู้ชายก็ประสบผลสำเร็จสมหวัง แต่แต่โดดเด่นผู้หญิง มีเป้าหมายในชีวิต แล้วก็มีคนที่เขากระวนกระวายใจ รักคุณ เป็นห่วงคุณ คิดถึงคุณ แต่เขาดูนิ่งๆ เขากำลังปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเขา นำรักที่ดีมาให้คุณ แล้วคุณจะสมหวังดังที่คุณคิด เพราะใบนี้คุณดูหล่อ ดูสวย ดูมีเสน่ห์ มีความสมหวังอะ เพราะพระลักษมี ความ มีเสน่ห์ มีโชคลาภ อุดมสมบูรณ์เกิดขึ้นกับคุณ แล้วก็มีพลังงานของเทพพระศุกร์ เขาคือความสุขความสมหวัง แต่ระวังความลุ่มหลงใจคุณเอง เวลามีทุกข์ก็อย่าหลงทุกข์ เวลามีสุขก็อย่าหลงกับความสุขนะ เพราะเปลี่ยนแปลงปรับปรุงตัวคุณเอง ต้องเลือกต้องตัดสินใจ แล้วเรามาดูว่าวันเดือนปีเกิดหมายเลขที่เกี่ยวข้องกับคุณ หมายเลขสาม หมายเลขสอง หมายเลขหก หมายเลขสอง หมายเลขสิบห้า หรือไม่ก็เกิดราศีมังกร หรือเกิดเดือนมกราคม หรือไม่ก็เกิดวันศุกร์ หรือไม่ก็เกิดวันจันทร์ หรือไม่ก็เกิดราศีกุม หรือเกิดเดือนกุมภาพันธ์ เขากระวนกระวายใจเกี่ยวกับคุณ เรามาดูความรักเขา หัวใจเขา ข้อความรักที่อยู่ในหัวใจเขา คิดอย่างไรกับคุณ เขาพยายามจะเป็นคนคนหนึ่ง คนที่คุณไว้วางใจได้อะ เขาจะเป็นคนที่ดีสำหรับคุณให้คุณไว้วางใจเขาได้ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นหัวใจของเขาจะเป็นของคุณเสมอ เป็นของคุณตลอดไป หัวใจเขามีแต่คุณ เขากำลังเรียนรู้บทเรียนนะตอนนี้นะ เขากำลังเรียนรู้ ในความรัก ในบทเรียนของความรัก ในเรื่องราวอุปสรรคปัญหาเหตุการณ์เกิดขึ้น แต่เขาตอนนี้เพราะเขากำลังพยายามที่จะเป็นคนที่ดีสำหรับคุณให้คุณไว้วางใจ เขากำลังเรียนรู้แล้วเขาจะทำอย่างไร ตอนนี้เขาคิดว่า เขารู้สึกดึงดูดใจคุณมากแค่ไหน เหมือนเขารู้หัวใจเขาแล้วนะ คิดว่าคุณน่ะ เขาหลงใหลหลงเสน่ห์คุณ แล้วทำให้เขากระวนกระวายใจเกี่ยวกับคุณ เขารู้แล้วว่าเขาคิดอย่างไรกับคุณ เขาไม่เคยคาดคิดว่าจะตกหลุมรักคุณ ไม่คิดว่าจะรักคุณ แต่เขารักคุณ แล้วก็ทำให้เขากระวนกระวายใจเกี่ยวกับคุณ